Hi สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yoyond Channel วันนี้โยกำลังเดินทางไป
Flight, as all pre-booked meals will be served according to your original seat number.
สนามบิน ดอนเมือง
The in-flight sales of food and beverages will be carried out shortly.
ตอนนี้โยก็ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้โยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ ถนนข้าวสารกันค่ะ ก่อนอื่นเดินหาทางออกก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้โยจะพานั่งรถบัส สาย A1 นี่ไง สาย A1 ทางออกประตูหมายเลข 6 เดินไปอีก 150 เมตร ไปกันต่อที่ประตูทางออกหมายเลข 6 ค่ะ เดินตามป้ายบอกทางไปเรื่อยๆเลยนะ นานๆ โยจะได้เข้าเมืองกรุงสักที รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย เพราะปกติก็นั่งแต่แท็กซี่ แต่วันนี้ เป็นครั้งแรกที่นั่งรถบัส เข้าไปในตัวเมือง ราคาค่าโดยสาร 30 บาทเองค่ะทุกคน นั่งสบายแล้วก็สบายกระเป๋าด้วยนะคะทุกคน save cost ค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้อีก หลังจากที่เรามาลงที่ป้ายรถเมล์หมอชิตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟใต้ดิน หรือว่า MRT กันค่ะ ที่สถานี MRT สวนจตุจักรตรงนี้เลยจ้า แต่ถ้าเดินตรงไปอีกนิด ก็จะเป็นสถานี BTS หมอชิตค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน ไปซื้อตั๋วก่อนอันดับแรก และตอนนี้โยก็จะพาทุกคนนั่งรถไฟใต้ดินไปลงที่สถานีสามยอดค่ะทุกคน
สถานีต่อไป สถานีสามยอด ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station สามยอด สามยอด Station. Please mind the gap between train and platform.
โอเค ถึงแล้ว เดินทางไปกันต่อค่ะทุกคน เราจะนั่งวินมอไซค์ไปที่ถนนข้าวสารกันนะคะ พี่วินมอไซค์มาพอดีเลย ไม่ต้องรอนาน ไปกันต่อกันเลยค่ะ ตามโยมาเลยนะ
ไปเลย
ตอนนี้โยก็มาถึงถนนข้าวสารแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป บนถนนข้าวสารตรงนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าโยพักอยู่ ใกล้ๆถนนข้าวสารนี่เองนะคะทุกคน ทริปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน EP ถัดไปนะคะ เดี๋ยวรีวิวโรงแรมแล้วก็ทานข้าวที่ถนนข้าวสารกันนะคะ บาย